สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับครูแอ้อีกแล้วนะคะ ในวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องซากดึกดำบรรพ์กันค่ะ ซากดึกดำบรรพ์นะคะก็คือโครงร่างหรือร่องรอยของสิ่งมีชีวิตในอดีตนะคะ ที่เราค้นพบอยู่ในหิน ซึ่งหินที่เราค้นพบนะคะ มักจะเป็นหินตะกอนค่ะ เนื่องจากว่าการเกิดซากดึกดำบรรพ์เนี่ยมักจะเกิดขึ้นพร้อมๆกับการเกิดหินตะกอนนั่นเอง ส่วนซากดึกดำบรรพ์ที่ค้นพบในประเทศไทยนะคะ ก็จะมีเยอะแยะมากมายเลย ยกตัวอย่างเช่น ซากดึกดำบรรพ์หอย ซากดึกดำบรรพ์ไม้กลายเป็นหินที่จังหวัดตากนะคะ และซากดึกดำบรรพ์รอยเท้าของไดโนเสาร์นั่นเอง ซากดึกดำบรรพ์ที่มีลักษณะเป็นโครงร่างของสิ่งมีชีวิตในอดีตนะคะ ถูกทับถมด้วยตะกอนและมีสารต่างๆนะคะ ซึมเข้าไปสู่ร่างแข็งนะคะ เมื่อเวลาผ่านไปสารจะเกิดการแข็งตัวและกลายเป็นซากดึกดำบรรพ์ค่ะ ซึ่งซากดึกดำบรรพ์ที่มีลักษณะเป็นโครงร่างของสิ่งมีชีวิตในอดีตนะคะ จะต้องอาศัยปัจจัยต่างๆ ดังนี้ที่จะทำให้เกิดซากดึกดำบรรพ์ได้นั่นก็คือ 1. โครงร่างแข็งของสิ่งมีชีวิตค่ะ 2. ตะกอนชุดใหม่ที่มาปิดทับโครงร่างแข็งนะคะ และ 3 ก็คือสารต่างๆที่มาแทรกซึมเข้าไปในโครงร่างแข็งค่ะ ส่วนซากดึกดำบรรพ์ที่มีลักษณะเป็นร่องรอยที่เกิดจากการประทับรอยของสิ่งมีชีวิตในอดีตนะคะ ก็คือจะเกิดจากร่องรอยหรือว่าสิ่งมีชีวิตในอดีตนะคะ เกิดการเหยียบย่ำหรือว่าเกิดการประทับรอยในอดีตลงไปบนตะกอนที่ยังไม่แข็งตัวเป็นหินนะคะ เมื่อเวลาผ่านไปแล้วเนี่ย ตะกอนที่ถูกประทับรอยไว้ก็จะเกิดการแข็งตัว จะเกิดเป็นร่องรอยของสิ่งมีชีวิตในอดีตที่ปรากฏอยู่ในหินนั่นเองค่ะ ซึ่งซากดึกดำบรรพ์ที่มีลักษณะเป็นร่องรอยนะคะ ก็จะมีอยู่2ลักษณะก็คือเป็นรอยพิมพ์นะคะ และเป็นรูปพิมพ์ค่ะ รอยพิมพ์ก็จะเป็นร่องรอยที่ถูกประทับลงไปนะคะ ส่วนรูปพิมพ์ก็คือเป็นรูปที่มีลักษณะนูนๆขึ้นมา เราเรียกว่ารูปพิมพ์ค่ะ นักเรียนคิดว่าซากสิ่งมีชีวิตจะกลายเป็นซากดึกดำบรรพ์ทุกครั้งหรือไม่คะ เด็กๆคิดว่าไงคะ คำตอบก็คือ ไม่ทุกครั้งนะคะ เนื่องจากสภาพแวดล้อมในการเกิดซากดึกดำบรรพ์ที่มีลักษณะเป็นโครงร่าง จะต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่มีสิ่งรบกวนนะคะ และตะกอนจะต้องมาปิดทับ เพื่อไม่ให้ซากดึกดำบรรพ์ถูกสิ่งมีชีวิตอื่นหรือถูกปัจจัยต่างๆเนี่ยพัดพาให้กระจายออกไปค่ะ ในการศึกษาซากดึกดำบรรพ์ในอดีตนะคะ ก็จะมีประโยชน์ในหลายๆด้านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการนำมาใช้ศึกษาการลำดับชั้นของหินนะคะ การระบุอายุของหินและเปรียบเทียบอายุชั้นหินนะคะว่า ชั้นหินที่พบซากดึกดำบรรพ์เนี่ยมีอายุมากหรือน้อยแตกต่างกันอย่างไรค่ะ การศึกษาซากดึกดำบรรพ์เนี่ยก็สามารถใช้บอกในเรื่องนี้ได้ 3 นะคะ สภาพแวดล้อมในอดีตของพื้นที่นั้นๆค่ะว่าแต่ก่อนในอดีตสภาพแวดล้อมนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไรค่ะ และ 4 บอกวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตตั้งแต่ในอดีตนะคะ แล้วมีวิวัฒนาการอย่างไรจนมาถึงในปัจจุบันนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น การค้นพบ ซากหอย ซากดึกดำบรรพ์หอยบนยอดภูเขาสูงนะคะ จริงๆแล้วการค้นพบซากดึกดำบรรพ์หอยบนยอดภูเขาสูงเนี่ยน่าจะเป็นไปไม่ได้ถูกไหมคะ เพราะว่าหอยทะเลโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะอยู่ในทะเล แต่ว่าเรา ดันไปพบอยู่บนยอดภูเขาสูงในปัจจุบันเนี่ย นั่นก็หมายความว่า ในอดีตนะคะ สภาพแวดล้อมบนยอดภูเขาสูงนั้นน่ะ ในอดีตอาจจะเคยเป็นทะเลหรือมหาสมุทรมาก่อนนั่นเองค่ะ เราก็ได้เรียนเรื่องการเกิดซากดึกดำบรรพ์และประโยชน์ของซากดึกดำบรรพ์กันไปแล้วนะคะ ให้เด็กๆทำกิจกรรมต่อไปนี้จาก QR Code นี้ค่ะ กิจกรรมที่ 1 ก็คือ ให้เข้าไปสืบค้นแหล่งที่มีการค้นพบซากดึกดำบรรพ์ในประเทศไทยนะคะ อะไรก็ได้ค่ะ โดยเด็กๆจะต้องมีเนื้อหาต่อไปนี้ก็คือ 1 ค้นหาสืบค้นรูปค่ะ ให้นำรูปมาใส่ใน ลิงก์ที่ครูส่งไปให้นะคะ ก็จะมีช่องที่ให้เพิ่มรูปภาพค่ะ จังหวัดที่ค้นพบซากดึกดำบรรพ์คือจังหวัดอะไร รายละเอียดของเนื้อหานะคะ ในเนื้อหาของข่าวหรือแหล่งที่นักเรียนไปสืบค้นเนี่ย มีรายละเอียดเนื้อหาอย่างไรบ้าง เอามาพอสังเขปนะคะ ไม่ต้องเอามาเยอะมาก และ 3 นะคะ คาดคะเนสภาพแวดล้อมในอดีตที่ค้นพบซากดึกดำบรรพ์นั้นค่ะว่าในอดีตสภาพแวดล้อมนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไร และในส่วนที่ 2 นะคะ ให้เด็กๆตอบคำถามกิจกรรมนี้ให้ถูกต้องค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้วอย่าลืมแคปหน้าจอส่งครูผ่านทางไลน์ด้วยนะคะ ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ